10, 9, 8, 7, 6.
สวัสดียามเย็นค่ะ กับอากาศสบายๆ ณ โคกหนองนา Ann Garden Nice โมเดลนะคะ วันนี้เราจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆ ภายในก่อนนะคะ ว่ามีการดำเนินการอะไรไว้บ้างแล้ว แล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ เราใช้เวลาในการปลูกอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนเต็มค่ะ เข้าเดือนที่ 9 แล้ว ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก ทำเองกับมือเลยค่ะ ไม่เคยได้จ้างใครเลยค่ะ อ้าว นี่เจ้าแคทวันค่ะ ส่วนแคททูไม่รู้หายไปไหน แต่ก็คิดถึงแคททูนะ เรามาดูต่อกันเลยค่ะ ของแอนโคกหนองนาของแอนนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นหนองน้ำแอนก็จะขุดไว้โซนหนึ่ง เดี๋ยวกล้องจะแพนไปให้เห็นนะคะ ส่วนที่เห็นนี้มีแหลม 2 แหลม อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเหมือนคอคอดของเลข8ค่ะ ว้าว วิวโคกหนองนาเรามีต้นตาลเป็น background ด้วยนะคะ ถ้าต่อไปต้นไม้โตแล้วเราจะเห็นต้นตาลไหมนะ ก็สวยดี อากาศยามเย็นนะคะ จะมีเสียงนกร้อง เสียงกบเสียงเขียด อ้อ แล้วก็มีลมพัดเย็นๆ เอื่อยๆ ตอนเย็นๆนะคะ อ้าว แอบปลูกส้มโอไว้นี่นา บนโคกนี้จึงยังมองไม่เห็นมีต้นไม้อะไรบ้าง เพราะว่ามันปลูกผัก แล้วก็มีต้นไม้ยืนต้นที่โตช้าค่ะ มีส้มโอ ต้นนี้ก็คือทดลองปลูกภาคกลางดูนะคะ เขาเรียกว่าต้นกาแฟค่ะ แล้วก็ปลูกหลายๆชนิดเลยนะคะ ส่วนตรงมีป่ากล้วยนั้นจะเป็นไม้ป่าโซนเป็นไม้ป่าทั้งหมดเลยค่ะ มีไม้ป่าหลายชนิดเลยค่ะ มีมะค่าโมง มะค่าแต้ มีไม้แดง ไม้สัก ไม้เต็ง ไม้ลัง ไม้ประดู่ ไม้สัก ไม้มะฮอกกานี เยอะค่ะ มีหลายชนิดเลย แต่ชนิด คือปลูกให้มันมีหลายชนิด แต่ไม่จำนวนไม่มากเท่าไหร่นะคะ นี้เรามาคุยกันเล่นๆนะคะ อ้าว ข้างหน้านี่ไงที่เป็นหนองน้ำของโคก มีโคกก็ต้องมีหนอง มีหนองน้ำ ซึ่งเราจะจัดสรรพื้นที่เรากว้างนิดเดียวเองแค่2ไร่2งาน เราก็จัดให้ครบตามศาสตร์พระราชาเลยค่ะ ให้มีโคกมีหนองมีน้ำ แล้วก็มีพื้นที่นา พื้นที่นาของแอนก็ประมาณ1งานนะคะ อยู่ในบริเวณของโคกหนองนานี้ ก็เป็นทดลองปลูกข้าว ตอนนี้กำลังจะลงข้าว เป็นข้าวกข61นะคะ เป็นข้าวแข็งเพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ แล้วต่อไปก็คือจะทดลองปลูกข้าวหอมมะลิ อันนี้คือฟักทอง ฟักทองเป็นรูป อันนี้ก็เป็นรูปอะไรนะ น้ำเต้าค่ะ นี่แปลงที่มองเห็นไกลๆข้างล่างนู้น โซนนู้นก็คือแปลงนานะคะ ก็จะ อันนี้อยากโชว์ฟักทองค่ะ โตแล้ว <laughs> แล้วก็มีแตงกวา มีแตงกวา ต้นสีขาวๆ ที่มีดอกขาวๆนี้เขาเรียกว่าหญ้าน้ำพุนะคะ จะมีดอกขาวๆ เราปลูกเพื่อความสวยงาม และที่สำคัญเลยคือป้องกันดินพังค่ะ เพราะเราขุดดินขึ้นมาทำเป็นโคก เราไม่ได้ขุดเพื่อดินไปขายที่ไหนนะคะ เราขุดดินของเราแต่ก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ ขอจบกัน พบปะกันยามเย็นแค่นี้ก่อนนะคะ แล้ววันหลังจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะว่าแอนทำยังไงบ้าง บ๊ายบาย